หัวข้อต่อมานะคะก็คือการค้นพบสารพันธุกรรม ซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์นะคะทำการศึกษาเกี่ยวกับสารพันธุกรรม คนแรกนะคะมิเชอร์เขาทำยังไงมิเชอร์นะคะก็ทำการศึกษาโดยการนำเซลล์เม็ดเลือดขาวมา แล้วก็เอามาแค่นิวเคลียสของเซลล์เม็ดเลือดขาวเห็นไหมคะ จากนั้นค่ะย่อยโปรตีนที่อยู่ในเซลล์เม็ดเลือดขาว โดยใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่าเพปซิน เมื่อนำเพปซินมาย่อยแล้วเนี่ย เราก็พบว่าในนิวเคลียสของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ มีสารที่ไม่ถูกย่อยค่ะ ดังนั้นสารเนี่ยไม่ใช่โปรตีนแน่นอน เพราะว่าย่อยด้วยเพปซินไม่ได้ เมื่อนำสารนี้นะคะที่ไม่ใช่โปรตีนเนี่ยมาวิเคราะห์เราพบว่าในสารเนี้ยมีธาตุไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบ ตอนนั้นนะคะมิเชอร์นะคะก็เรียกสารนี้ว่านิวคลีอิน นิวคลีอินเนี่ยคืออะไรไม่รู้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป 20 ปี พบว่านิวคลีอินอันนี้ก็คือ nucleic acid หรือกรดนิวคลีอิกค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทก็คือ DNA แล้วก็ RNA ต่อมาค่ะ มีนักวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งคนนะคะ เขาทำการศึกษาเกี่ยวกับสีฟุกซิน ซึ่งสีเนี่ยจะทำหน้าที่ย้อม DNA ให้ติดเป็นสีแดง เขาก็เลยลองเอาสีฟุกซินที่ย้อมติด DNA เนี่ยไปย้อมเซลล์ พบว่าอะไร เขาพบว่า เฮ้ย ในนิวเคลียสเนี่ยติดสีแดง หมายความว่ายังไง หมายความว่าในนิวเคลียสต้องมี DNA อยู่ และบริเวณนิวเคลียสที่มีการติดสีแดงอย่างหนาแน่นนะคะ คือบริเวณที่เรียกว่าโครโมโซม ดังนั้นเขาก็เลยสรุปได้ว่า DNA อยู่ที่โครโมโซม จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์สองคนเนี่ยบอกอะไรได้บ้าง ก็บอกว่า DNA เนี่ยอยู่ในโครโมโซมนะ และ DNA เนี่ยอยู่ในไหนคะ อยู่ในนิวเคลียส อันนี้คือจากการศึกษา คราวนี้ก็มีการศึกษาต่อมาค่ะ กริฟฟิธเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเพื่อยืนยันว่า DNA เนี่ยเป็นสารพันธุกรรม โดยใช้แบคทีเรียที่ชื่อว่า Streptococcus pneumoniae นะคะ ซึ่งมี 2 สายพันธุ์ ได้แก่สายพันธุ์ R ที่ไม่ก่อโรค และสายพันธุ์ S ที่ก่อโรคนะคะทำการทดลองทั้งหมด 4 การทดลอง คือการทดลองที่ 1 สายพันธุ์ R ที่ไม่ก่อโรค เอามาทำอะไร เอามาฉีดใส่หนูค่ะ ในเมื่อ R ไม่ก่อโรคฉีดใส่หนู หนูก็ไม่ตาย การทดลองที่ 2 เอาสายพันธุ์ S ที่ก่อโรคมาฉีดใส่หนูค่ะ พบว่าในเมื่อมันก่อโรคเนี่ย ก็สามารถทำให้หนูตายลงไปได้ จากนั้นการทดลองที่ 3 ค่ะนำสายพันธุ์ S ที่เอาไปทำให้ตายด้วยความร้อนนะคะ แล้วไปฉีดให้หนู ในเมื่อ S เนี่ยตายแล้วฉีดลงไปในหนู หนูก็ไม่ตาย ต่อมาอันที่ 4 ค่ะนำสายพันธุ์ S ที่ตายแล้ว และสายพันธุ์ R ที่ยังไม่ตาย สายพันธุ์ S ที่ตายแล้วเมื่อกี้เราบอกว่ามันก็ไม่ก่อโรค สายพันธุ์ R ก็คือไม่ก่อโรคเช่นเดียวกัน มาฉีดลงไปในหนู แต่พบว่าหนูตายค่ะ และเมื่อนำเลือดของหนูเนี่ยมาทำการศึกษา แล้วพบว่าเฮ้ยเราเจอสายพันธุ์ S ที่ก่อโรคเนี่ยในหนูทั้งที่ S ที่ใส่มาเนี่ยมันตายแล้ว กริฟฟิธเนี่ยก็ยังไม่รู้อะไรมาก แต่สรุปจากผลการทดลองได้ว่า มีสารชนิดหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้ จากสายพันธุ์ S ที่ตายแล้ว มาทำให้สายพันธุ์ R เปลี่ยนไปเป็นสายพันธุ์ S แต่เขาไม่รู้ว่าสารนี้คืออะไร ดังนั้นก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์อีก 3 คนทำการทดลองต่อจากกริฟฟิธเมื่อกี้ ก็คือเอเวอรี่แมคคาร์ธีแล้วก็แมคลอยนะคะ ทดสอบเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบว่า DNA RNA แล้วก็โปรตีนเนี่ย สารชนิดไหนกันแน่ที่เปลี่ยน R ให้เป็น S ดังนั้นเขาก็เลยนำ S เนี่ยไปทำให้ตาย แล้วก็มาทำให้มีการย่อย lipid แล้วก็คาร์โบไฮเดรตซึ่งจริงมันก็คือ cell wall ของแบคทีเรียค่ะ ออกให้หมด ดังนั้นสารที่อยู่ในหลอดเนี้ย หลังจากที่ย่อย cell wall ออกไปเนี่ย ทั้งไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็เหลือแค่โปรตีน DNA แล้วก็ RNA การทดลองที่ 1 2 3 4 นะคะทำการทดลอง 4 แบบ การทดลองที่ 1 เนี่ย เอาสารที่สกัดมาได้ก็คือ RNA DNA แล้วก็โปรตีนถูกไหมคะ ในหลอดเนี้ยก็มี DNA RNA แล้วก็โปรตีน แล้วก็นำ R เซลล์ซึ่งเป็นเซลล์ที่ไม่ก่อโรคมา แล้วทำการเลี้ยงรวมกันพบว่า R เนี่ยเปลี่ยนเป็น S ได้ แสดงว่าไม่ DNA ก็ RNA ก็โปรตีนนี่แหละ ต้องเปลี่ยนให้ R เป็น S ต่อไปการทดลองที่ 2 การทดลองที่ 2 เนี่ย เอาสารเนี้ยที่มี DNA RNA แล้วก็โปรตีนเนี่ยค่ะ มาเลี้ยงรวมกับ R เซลล์แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือใส่ DNase ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สามารถย่อย DNA ได้ ดังนั้นในหลอดเนี้ยก็จะเจอแค่ RNA แล้วก็โปรตีน เห็นไหมคะ และผลการทดลองก็พบว่าไม่มี S เซลล์เกิดขึ้น ต่อไปการทดลองที่ 3 การทดลองที่ 3 นะคะทำเหมือนเดิมเลยแต่เอนไซม์ที่ใส่คือ RNase ซึ่งจะทำหน้าที่ย่อย RNA ดังนั้นในนี้ก็มี DNA แล้วก็โปรตีน จากการทดลองพบว่า RNA โทษค่ะ R เซลล์เนี่ยเปลี่ยนเป็น S เซลล์ได้ และการทดลองที่ 4 ใส่อะไรคะ ใส่โปรตีเอส ดังนั้นมีการย่อยโปรตีน ในหลอดนี้ก็จะมีแค่ RNA แล้วก็ DNA แล้วเราก็พบว่ามันสามารถเปลี่ยน R เซลล์เนี่ยให้เป็น S เซลล์ได้ เห็นไหมคะ มี DNA อันนี้ก็มี DNA ดังนั้นเขาก็เลยสรุปได้ว่า DNA เนี่ยคือสารที่เปลี่ยนพันธุกรรมของ R ให้เป็น S และกรดนิวคลีอิกชนิด DNA เป็นสารพันธุกรรมไม่ใช่โปรตีน สรุปง่ายๆเลย DNA คือสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต แต่มันก็มีสิ่งมีชีวิตเช่นไวรัสค่ะ ที่มีไวรัสบางชนิดเนี่ยที่เป็น RNA ไวรัส ก็คือเป็นไวรัสที่มี RNA เป็นสารพันธุกรรมนั่นเอง แล้วคราวนี้แล้ว DNA อ่ะ ส่วนที่ไม่ใช่ยีนอ่ะทำหน้าที่อะไร ก็จะมีบางส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกของยีน บางส่วนเป็นจุดเริ่มต้นของการ replication บางส่วนเป็นส่วนของเซนโทรเมียร์ของโครโมโซมค่ะ นี่ส่วนนี้ บางส่วนเป็นส่วนของปลายโครโมโซม หรือส่วนที่เรียกว่าเทโลเมียร์ที่เกี่ยวข้องกับการมีอายุยืน